คนที่เงียบหายไปนานนะคะ เขาลืมคุณแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะ ว่าไพ่ของบีนะจะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะฟังก็ต้องย้ำกันเหมือนเดิมนะคะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ทั้งหมดนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างนะ บางส่วนบางช่วงบางตอนนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ บีอ่านตามหน้าไพ่นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้คุณเปิดใจรับฟังในสิ่งที่ไพ่ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณนะ โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะ ขอเช็คสถานการณ์นะคะ พลังงานของคุณก่อนนะอ่ะขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของคุณนะคะ เก้าถ้วย จริงๆแล้วในตอนนี้นะคะ ตัวของคุณเองเนี่ย บีก็มองว่านะ คุณก็ยังโสดอยู่เลยอะ อืม นะคะ ยังโสดอยู่เลยนะคะ แต่ว่าเหมือนกับมีคนเข้ามาหาคุณน่ะ พอสมควรแหละนะคะ มีคนเข้ามาพูดมาคุย อ่า มีคนมายื่นความรู้สึกดีๆให้ แต่ตัวของคุณเองอะค่ะ ยังมีความรู้สึกว่าอยู่แบบนี้คุณก็โอเค อยู่แบบนี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ อยู่แบบนี้ก็มีความสุขดี อยู่กับเพื่อน อยู่กับงาน อยู่กับครอบครัวนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณน่ะมันลงตัว คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าก็ยังไม่ได้ต้องการอะความรักอะค่ะที่จะเข้ามาในตอนนี้น่ะ เพราะตัวของคุณเองน่ะก็ยังไม่สามารถที่จะลืมเขาคนนี้ได้ ถ้าคุณลืมเขาคนนี้แล้วบีก็มองว่าคุณคงไม่เข้ามาดูในหัวข้อของวันนี้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเหมือนคุณเองก็คือแบบยังรอเขาอะบีมองว่าเป็นแบบนี้นะแต่ก็เรียกว่ารอแบบไม่รอนะคะ รอแบบว่าชีวิตคุณก็มีความสุขอะ ไม่ได้รอแบบทุกข์อะนะคะ คือก่อนหน้านี้เนาะ ไอ้ตอนที่หายกันไปแรกๆน่ะอาจจะทุกข์นะคะ แต่พลังงานของคุณน่ะ หลังจากที่ผ่านมาบีมองว่ามันหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะ อ่า นะคะ หลังจากที่ผ่านมาหลายเดือนแล้วเนี่ยนะคะ ตัวของคุณเองก็มีความรู้สึกว่าชีวิตทุกวันนี้มันก็โอเคดีนะคะ เออ ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีใครเข้ามาก็ได้ คุณก็อยู่ได้ แต่แค่ใจก็ยังไม่ลืมเขา พลังงานเป็นแบบนี้เลยนะ อ่ะ เราไปดูซิของเขาล่ะเป็นยังไงนะคะ ฝั่งเขานะคะเป็นไพ่ Justice ขึ้นมาใบแรกเลยนะ หกไม้ The Emperor นะคะ คนคนนี้นะเขาอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้เนาะ อ่า ไม่ก็เป็นคนทางไกลนะคะ อายุมีความแตกต่างกัน พลังงานของเขาอะค่ะ ในช่วงนี้น่ะ เหมือนกับตัวของเขาเองนะคะ มีความสำเร็จเข้ามานะ บางสิ่งบางอย่างที่เขาลงทุนลงแรงลงใจไปนะคะ ทำไปก่อนหน้านั้นน่ะ ตอนนี้นะ มันสำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็เรียกว่าตัวของเขาเองน่ะ สามารถประคับประคองทุกๆอย่างให้อยู่ในจุดที่ดีที่สุด แต่นะคะ ถ้าดูจากตรงนี้แล้ว บีก็มองว่าตัวของเขาเองอะ ก็น่าจะ ก็น่าจะยังเหมือนกับยังโสดอยู่อะนะคะ อืม เพราะตัวของเขาเองนะ ใน ในตอนนี้นะ พลังงานของเขาคือพลังงานของคนที่มุ่งในเรื่องของการงาน จริงๆแล้วพลังงานคือเหมือนกันกับคุณเลย แล้วสิ่งที่เขาอะทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจทำอะค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะ ก็เรียกว่าตอนนี้คือประสบความสำเร็จแล้วจริงๆค่ะ ซึ่งตัวของเขาเองก็เป็นคนที่ไม่ได้แสวงหาความรักนะ จากที่บีเห็นจากตรงนี้นะ อ่า เพราะเขาเองอ่ะเหมือนคุณเลยล่ะ เขาสามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวของตัวเอง เขามีความมั่นใจนะคะ เขามีงาน เขามีเงินที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงมากๆ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าก็ไม่ได้ขาดในเรื่องของความรักเหมือนกัน ต้องบอกว่าพลังงานเนี่ยที่ขึ้นมาตรงนี้นะเหมือนกันเลยนะ คุณทั้งสองคนนะอาจจะเป็นคนธาตุไฟเหมือนกันก็ได้นะ เพราะว่าพลังงานธาตุไฟอ่ะที่ขึ้นมาทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขาเด่นนะคะ อืม คุณอาจจะเป็นคนธาตุไฟเหมือนกันก็ได้นะ หรือมีคนใดคนหนึ่งที่อยู่ในราศีเมษก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นพลังงานที่เด่นมากๆจากหน้าไพ่ตรงนี้นะคะ อ่ะ โอเค ต่อไปนะคะ มาดูซิว่าความรู้สึกในใจล่ะ มีให้กันเป็นยังไงนะคะ เนี่ยเห็นไหมความรู้สึกในใจของคุณน่ะเหมือนกับที่บีพูดไปตั้งแต่พลังงานของคุณเลยว่าคุณยังรอเขาอยู่ คุณยังมอง คุณยังส่อง คุณยังตามดูชีวิตของเขาอยู่เลยว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยเขา นะแล้วใจของคุณในตอนนี้มันก็ไม่ได้เจ็บปวดเหมือนตอนที่เขาเงียบหายไปตอนแรกๆจริงๆนะคะใจมันเข้มแข็งเพราะว่าในวันนั้นมันเจ็บจนมันก็คือมันหายเจ็บแล้วอะมันเหมือนกับว่ามันกลับสู่สภาวะที่คุณแบบเข้มแข็งได้มากๆแล้วอะค่ะในใจของคุณอะนะแล้วตัวของคุณเองก็ยังรออะเหมือนกับว่าถ้าเขากลับมาพูดมาคุยเมื่อไหร่คุณก็พร้อมที่จะพูดจะคุยกับเขานะคะเพราะตัวของคุณเองอะก็เรียกว่าใครเข้ามาคุณก็ไม่สนใจแม้ว่านะคะจะมีคนที่แบบดูแล้วดีกว่าเขาก็ตามอะดูแล้วเหมือนกับจะเทคแคร์คุณดีกว่าก็ตามแต่ใจของคุณเองก็ยังอยู่ที่เขาเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะในใจของคุณในความรู้สึกตรงเนี้ย มันยังคงเป็นความรู้สึกที่คุณเองก็รอเขานี่แหละนะอ่าเราไปดูซิฝั่งของเขาล่ะรู้สึกยังไงนะคะ อ่าถึงแม้ว่านะคะในตอนนี้นะระหว่างคุณแล้วก็เขาเนาะจะเงียบหายกันมานานแล้วนะคะถ้าตามหัวข้อของเราอะนะก็คือเอ่อเป็นเดือนแหละนะคะ บางคนนานสุดก็คือเก้าเดือนสิบเดือนเลยนะบางคนอาจจะเงียบกันไปตั้งแต่เมษาหรือว่าตุลาที่ผ่านมาเนาะซึ่งระยะเวลานะบีก็มองว่า มันเป็นระดับเดือนนะคะไม่ใช่เป็นวันหรือว่าเป็นสัปดาห์นะถ้าจากหัวข้อของเรานะคือเงียบนานแล้วนะคะมันก็เหมือนกับไพ่ใบนี้เลยแม้ว่าในตอนนี้น่ะแสงสว่างในความสัมพันธ์มันจะมองไม่เห็นนะคะแต่ในใจของเขาเองก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณคือเหมือนกันกับคุณเลยแหละ แต่เขาอะนะคะเป็นคนแบบ เรียกว่ามุ่งมั่นตั้งใจเรื่องของการทำงานมากๆนะคะเขามีเป้าหมายในชีวิตอะแล้วมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับว่าเขาต้องทำให้สำเร็จ อืมเขาเป็นแบบนี้นะคะค่อนข้างที่จะบ้างานมากๆแหละนะคนคนนี้อะค่ะถ้าดูจากตรงนี้แล้วความรู้สึกของคุณทั้งสองคนยังเหมือนกันคือยังมีความรู้สึกปรารถนาดีให้กันและกันยังมีความเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่ คือจากที่บีเห็นตรงนี้นะฝั่งคุณน่ะยังมองยังส่องเขาอยู่ฝั่งเขาเหมือนกันค่ะฝั่งเขาเองแม้ว่าจะเงียบหายไปนานแล้วเขาก็ยังมองยังส่องคุณอยู่นะคะ นี่เรายังไม่ได้ไปตอบคำถามเลยนะแต่คำตอบออกมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะ อ่ะนะคะมาตอบคำถามกันนะคะว่าเงียบหายไปนานแล้วนะคะเขาลืมคุณแล้วหรือยังนะ เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือดาบ อัศวินถือถ้วย The Magician นะคะ แล้วก็ Temperance ยังค่ะ เขายังไม่ลืมคุณ แล้วตัวของเขาเองก็คิดที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ หรือแม้กระทั่งการเดินทางมาพบมาเจอกันกับคุณนะคะ แล้วเดือนที่ขึ้นมาจากหน้าไพ่ก็เป็นเดือนธันวา นะ เดือนธันวาหรือว่าภายในหนึ่งเดือนนะคะ เขายังไม่ลืมค่ะ อย่างที่บีพูดไปแล้วว่าตัวของเขาเองอะแม้ว่าเขาจะเงียบไปนะคะ แต่เขายังมองเขายังส่องคุณอยู่ เหมือนกันกับคุณเลยที่ยังตามดูชีวิตของเขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวของเขาเองนะคะ ยังไม่ได้ลืมคุณนะ พลังงานของเขาอะค่ะ ยังเป็นพลังงานของคนที่ยังคงมีความคิดถึงให้กับคุณอะแล้วตัวของเขาเองก็รอคอยเวลานะคะ ที่ตัวของเขานะคะจะกลับมาติดต่อสื่อสารกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วบีก็มองว่ามันก็ใกล้เวลาแล้วด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหม อ่า มีไพ่ของการขอคืนดี มีไพ่ของแสงสว่างที่เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตัวของเขาเองอะยังไม่ลืมคุณค่ะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ถ้าเห็นจากหน้าไพ่ตรงนี้แล้ว บีบอกได้เลยว่าตัวของเขาเองน่ะยังคิดที่จะกลับมาหาคุณอยู่นะไม่มีทางลืมคุณได้หรอกค่ะเนี่ย อืม ลืมไม่ได้เลยนะคะ เรียกว่า แม้ว่าเขาจะยุ่งนะ แม้ว่าเขาจะแบบว่าไม่ว่างเลยก็ตามอะค่ะ แต่พอเวลาที่แบบว่างจากงานอะ นิดๆหน่อยๆก็คือมีความคิดถึงให้กับคุณ แล้วมันต้องส่องอะ แล้วมันต้องดูอะ เพราะบีก็มองว่าก็ไม่น่าจะบล็อกกันหรอกในโซเชียลน่ะ ถ้าบล็อกอะนะ ก็น่าจะมีช่องทางบางช่องทางอะค่ะ ที่ยังสามารถดูกันได้อยู่อะ อืม บีมองว่าเป็นแบบนี้นะ เพราะตัวของเขาเองนะคะ ไม่มีทางเลยนะคะ ที่จะบอกว่าลืมคุณน่ะ เนี่ย เขายังหวังอยู่เลยนะคะ ยังหวังอยู่เลยว่าทุกๆอย่างค่ะ ระหว่างคุณกับเขาอะ มันจะสามารถนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ความสัมพันธ์นี้ได้อีกครั้งหนึ่ง ตัวเลขอะมันขึ้นมาเลขหนึ่งอะ ขึ้นมาสองใบเลยนะ อ่ะ เดือนสิบสองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบีมองว่าในเดือนธันวาเป็นเดือนที่สำคัญมากกับความสัมพันธ์ในหน้าไพ่วันนี้นะคะ น่าจะมีการเคลื่อนไหว น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะ บางคนน่ะอาจจะเงียบอาจจะนิ่งกันไปแบบ เจ็ดสิบวันเนาะ จากไพ่ใบเมื่อกี้อะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในตอนนี้ตัวของเขาเองยังไม่ลืมคุณ ยังคงมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาคุณ แล้วก็ มันเป็นพลังงานที่มันไม่ได้ไกลมากแหละในคลิปนี้อะนะ อย่างมากเลยนะคะ หนึ่งเดือน นะ อย่างมากเลยคือ หนึ่งเดือนก็คือน่าจะเป็นภายในเดือนธันวานี้แหละค่ะ เพราะว่าเลขหนึ่งมันขึ้นมาถึงสองใบเลยนะ แล้วก็มีเลขสิบสองที่บ่งบอกว่าเป็นเดือนสิบสองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บีก็มองว่า เขาน่าที่จะขยับในเดือนหน้านี้แหละนะ อืม เพราะตัวของเขาเองอ่ะไม่เคยลืมคุณเลยนะ แล้วบีก็มองว่ามันมันเป็นอะไรที่คุณทั้งสองคนน่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้อะไรอะค่ะ แต่เพียงแค่คุณเองที่ผ่านมาคุณก็พยายามมาหนักมากๆเลยในความสัมพันธ์ พอเขาเงียบหายไปนะคะ ไม่หือไม่อือไม่ตอบอะไรกับคุณมาเลย คุณก็เลยมีความรู้สึกเจ็บในใจนั้นแหละ มันก็เลยเป็นความเจ็บปวดที่อยู่ในใจของคุณ ตอนนั้นที่เขาเงียบไปในช่วงแรกๆนะคะ แต่ตอนนี้ใจของคุณน่ะเข้มแข็ง แล้วตัวของคุณเองก็คือยังรอเขาอยู่ แล้วตัวของเขาเองอะค่ะก็ยังรอในการที่จะกลับมาหาคุณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังงานแบบนี้น่ะไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ ไม่มีใครลืมใครจริงๆ ตัวของเขาเองยังมีโอกาสที่จะกลับมา แล้วบีก็มองว่าไม่นานจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้น่ะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ดาบไงคะ บีก็เลยมองว่าไม่นาน ถ้ามันเป็นไพ่เหรียญสิอันเนี้ยนานแน่ๆนะคะ แต่อันเนี้ยคือไม่นานหรอก เดือนธันวานี้แหละ อ่ะ ขอพี่นางฟ้านะคะ พี่นางฟ้าบอกว่านะคะ ความสุขในความรักอะค่ะ จะเข้ามานะคะ ความสุขในความรักจะทำให้คุณทั้งสองคนนะคะ ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันแล้วก็มั่นคงมากขึ้น แล้วจะเป็นความสุขที่จะอยู่กับคุณไปนะคะ ยาวนานเลยนะ เขาคนนี้นะคะ มีความเป็นคนที่ใช่ของคุณนะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นนะคะ ความสัมพันธ์มันจะไม่ได้มีสถานะที่มันชัดเจนก็ตามนะคะ แต่หลังจากที่ต่างคนต่างก็กลับมารักตัวเองได้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็เหมือนกับว่าพร้อมนะคะ ที่จะมอบความรักให้กับอีกคนนึง แล้วการที่คุณและเขามาเจอกัน หรือการที่จะได้กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นเพราะพรหมลิขิตนำพาให้คุณทั้งสองคนได้กลับมาหากันนะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นนะคะ มันจะเกิดความเจ็บปวดในใจก็ตามนะ แต่พี่น้ำฟ้าก็ย้ำว่านะคะ ความรักของคุณในครั้งเนี้ยค่ะ มันมีปลายทางที่มีความสุขอยู่นะคะ มันมีความที่คุณทั้งสองคนน่ะจะสามารถประคับประคองกันไปได้นะคะ ตลอดรอดฝั่งเลย ในเวลานี้นะคะ พี่นางฟ้าก็ย้ำนะคะ ให้กับคำตอบของเรานะคะว่าไม่มีใครสามารถที่จะลืมใครได้ คุณไม่ลืมเขา เขาไม่ลืมคุณ นี่คือพลังงานของเราในวันนี้นะคะ สุดท้ายลัคนาราศีค่ะ ก็อย่างที่บีพูดไปเนาะว่าพลังงานในวันนี้เด่นก็คือคนที่อยู่ในธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วราศีที่เป็นธาตุไฟก็ขึ้นมาทั้งเมษแล้วก็ธนูเลยนะคะ แต่ก็มีอีกราศีหนึ่งนะคะ ก็คือราศีตุลนะคะ นี่คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะ อืม ถ้าหากว่าเป็นธาตุอย่างอื่นนะคะ ก็มีธาตุลม ธาตุดิน ธาตุน้ำ คือธาตุขึ้นมาครบแหละ แต่เด่นที่สุดคือคนที่อยู่ในธาตุไฟนะคะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าราศีจะตรงกับคุณหรือว่าไม่ตรงก็ตาม แต่ถ้าเรื่องราวมันตรงอะนะ คุณก็รับไปเป็นพลังงานดีๆ ให้กับตัวเองได้เลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสว่า เออ ราศีจะมีหรือไม่มีก็ตามอะนะ โอเคค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ